โมเดลเปลี่ยนกระทันหันมาก่อนวันเริ่มบ่ายนี้ ประเดิม 22 จังหวัด ด้านอุตุประกาศฉบับที่ 3 พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพร ลุ่งพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันพฤหัสบดีที่ 2 พฤษภาคม ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือน ประกาศกรมอุตุฉบับที่ 3 พื้นที่สีแดงสีเหลืองที่จะเริ่มมีฝนเข้ามาก่อนตั้งแต่บ่ายนี้เป็นต้นไป พื้นที่เสี่ยงพายุฤดูร้อน ภาพข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและจากทางบ้าน จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ล่าสุดโมเดลเปลี่ยนนะครับ ว่าจะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเริ่มตั้งแต่บ่ายนี้เป็นต้นไป ซึ่งในวันนี้จะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ภาคอีสานรวมถึงภาคตะวันออกในบางจังหวัดก่อน ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยา ประกาศแจ้งเตือนแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัย พายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงหรือพายุฤดูร้อน 2 พฤษภาคม 2567 เริ่มตั้งแต่ 6 นาฬิกาของวันนี้ ถึง 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลาง สีเหลือง บริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก อุทัยธานี กาญจนบุรี เลย นครราชสีมา บึงกาฬ หนองคาย สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ระยอง จันทบุรีและตราด ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงดังกล่าว ระวังพายุฤดูร้อน ลักษณะพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกและฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ซึ่งฝนในวันนี้ยังไม่มากนะครับ ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะอยู่ที่ประมาณ 10% บริเวณพื้นที่ประเทศไทยตอนบน ประเทศไทยตอนล่างประมาณ 10-20% ส่วนในวันพรุ่งนี้ ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะค่อยๆเพิ่มขึ้น จาก 10% จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเป็น 10-20% 30% 40% 50% 60% ค่อยๆเพิ่มขึ้นตามลำดับในแต่ละวันนะคะ ซึ่งนะครับในด้านของกรมอุตุได้ออกประกาศแจ้งเตือนฉบับที่ 3 รายชื่อจังหวัดที่จะมีผลกระทบจากพายุฤดูร้อน 3-7 พฤษภาคม โดย 3-4 พฤษภาคมภาคเหนือ จะเน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 3-4 พฤษภาคม เน้นบริเวณพื้นที่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ส่วนภาคกลาง 3-4 พฤษภาคม 2567 เน้นบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี และกาญจนบุรี ส่วน 5-6 พฤษภาคม 2567 ภาคเหนือ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ 5-6 พฤษภาคม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ส่วนภาคกลาง 5-6 พฤษภาคม บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ส่วน 7 พฤษภาคมภาคเหนือ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ตาก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 7 พฤษภาคม บริเวณจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ ภาคกลาง 7 พฤษภาคม บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล 7 พฤษภาคมภาคตะวันออก บริเวณนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ระยอง จันทบุรี และตราด หลายคนสงสัยนะครับว่าพายุฤดูร้อนในชุดนี้สาเหตุและปัจจัยมาจากอะไร ก็จากเนื่องมาจากในช่วงนี้นะครับในหลายวันมีอากาศร้อนสะสม ร้อนจัดและร้อนเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะภาคเหนือ ภาคอีสานรวมถึงภาคกลาง ดังนั้นนะครับ อากาศร้อนก็จะมีปัจจัยเข้ามากระตุ้น คือนะครับในช่วงวันที่ 3-5 พฤษภาคม จะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศพม่า จะเคลื่อนผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ รวมถึงภาคอีสานทางตอนบน จึงทำให้มีปัจจัยที่ฝนเข้ามา โดยจะเน้นภาคเหนือภาคอีสาน ส่วน 6-7 พฤษภาคม ก็จะมีอีกปัจจัย คือจะมีด้านของแนวลมพัดสอบของลมตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงลมใต้ที่จะปกคลุมภาคอีสาน ภาคตะวันออก ภาคกลาง รวมถึงภาคเหนือทางตอนล่าง ซึ่งประเทศไทยทางตอนบนก็ตามที่แอดมินได้บอกเอาไว้ว่าจะมีอากาศร้อน อากาศร้อนจัดเข้ามาในหลายพื้นที่นะครับ และร้อนสะสม จึงทำให้เกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้ในหลายพื้นที่เลยนะครับ ในระลอกนี้ โดยจะมีลักษณะพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตก และอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ ขอให้ระวังอันตรายโดยไม่อยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใกล้กับสิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง เกษตรกรเตรียมการป้องกัน ระวังความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตร และอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงนะครับ ส่วนลักษณะอากาศในช่วงนี้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ของอากาศร้อนถึงร้อนจัด ซึ่งร้อนจัดโดยส่วนใหญ่ก็จะเน้นภาคเหนือ ภาคอีสานรวมถึงภาคกลางนะครับ ในด้านของอากาศร้อนอากาศร้อนจัดก็จะมีปัจจัยที่จะทำให้เกิดพายุฤดูร้อน คือจะมีลมใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้ ที่จะพัดนำความชื้นเข้ามาปะทะกับอากาศร้อนเดิม อากาศร้อนสะสม เกิดเป็นพายุฤดูร้อนได้นะครับ โดยเริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้เข้ามาแล้ว มีพายุฤดูร้อนเข้ามาบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ เกิดพายุฤดูร้อนบริเวณพื้นที่อำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน เมื่อเวลา 17:40 น. 1 พฤษภาคมที่ผ่านมา เกิดความเสียหาย หลังคาเรือนของชาวบ้านปลิวกระจัดกระจายระเนระนาดเลยนะครับ อย่างที่เห็นในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน นอกจากนั้นแล้วที่สุโขทัย 16:30 น. 30 เมษายนที่ผ่านมา เกิดพายุฤดูร้อน บริเวณพื้นที่หมู่ที่ 7 บ้านลำโชค ตำบลบ้านแก่ง อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้มีแรงลมพัดกระโชก ต้นไม้ล้มกีดขวางทางการจราจร และบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหาย 9 หลังคาเรือน ขอบคุณที่มาจากทันข่าวสุโขทัย นอกจากนั้นแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ 1 พฤษภาคม 2567 ที่บริเวณพื้นที่อำเภอสามเงา จังหวัดตาก สายตรวจตำบลวังหมัน ได้ออกตรวจพื้นที่ พบต้นไม้ล้มขวางทางการจราจร บริเวณกิโลเมตรที่ 580 ซึ่งนะครับ มีต้นไม้หักโค่นล้มขวางทางการจราจร ในด้านของเจ้าหน้าที่ก็มาช่วยกันตัดออกจากบริเวณพื้นที่ดังกล่าว ซึ่งเหตุเกิด 16:35 น. 1 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมา ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากสถานีตำรวจภูธรสามเงา นอกจากนั้นแล้วนะครับ พายุฤดูร้อนยังพัดถล่มบริเวณพื้นที่บ้านต้าม อำเภอเมืองจังหวัดน่าน เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา สร้างความเสียหาย ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากคุณยงยุทธ ส่วนในวันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังตามที่แอดมินแจ้งเตือนนะครับ บริเวณพื้นที่เสี่ยง ที่จะมีพายุฤดูร้อนระดับปานกลางนะครับ ต่อไปจะพามาดูในด้านของพื้นที่ฝนในชุดนี้ 2-3 พฤษภาคม 2567 พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนร้อยละ 10 ลมกระโชกแรงบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์และตาก อุณหภูมิต่ำสุด 23-30 องศา และสูงสุด 38-44 องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร นครราชสีมา ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 24-30 องศา และสูงสุด 39-43 องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีอากาศร้อนจัดโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงบางพื้นที่ ส่วนมากด้านตะวันตกของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 26-29 องศา และสูงสุด 40-43 องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกอากาศร้อนโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 27-30 องศา และสูงสุด 35-42 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล อากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 29-30 องศา และสูงสุด 37-41 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป ร้อนจัดบางพื้นที่ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ส่วนมากสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศา และสูงสุด 35-40 องศา จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันตก ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศร้อนโดยทั่วไป ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 บริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 26-29 องศา และสูงสุด 35-38 องศา ลมตะวันตกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ดังนั้นขอให้ทุกท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนจากกรมอุตุกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ซึ่งหลังจากนี้เป็นต้นไปปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ 3 พฤษภาคม จนถึง 11 พฤษภาคม ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ